สวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้แอดมีแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาล งวดวันที่1สิงหาคม2563นี้มาแบ่งปันให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ มีมา3ตัวมา2ตัวบนล่างอาจารย์สตางค์นะครับ เลขเด็ดออชัวร์นะครับเลขกลุ่มฟ้าใหม่นะครับ เลขบุญนำพาวาสนานำส่งเขยเหนือนะครับแล้วก็ แนวทางของลูกพระพิฆเนศนะครับงวดวันที่1สิงหาคม2563นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับถูกผิดไม่ว่ากันนะครับแอดนำมาแบ่งปันนะครับงวดวันที่1สิงหาคม2563นี้นะครับ เรามาดูแนวทางแรกนะครับแนวทางของ ลูกพระพิฆเนศนะครับนะให้มางวดวันที่1สิงหาคม2563นี้มา ชุด3ตัวบนมี842 764 461 847นะครับ ชุด2ตัวบนล่างมี76 87 24 47 61นะครับนี่เป็นแนวทางของ ลูกพระพิฆเนศนะครับให้มางวดวันที่1สิงหาคม2563นี้ครับ ถ้าชอบก็ เซฟเก็บไว้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาล นะครับ เรามาดูแนวทางที่2ครับแนวทางของ ตรงโต๊ดบนนะครับให้มาหวยไทยนะครับ ถ้าหวยเข้าก็ร่วมทำบุญนะครับกองบุญละ500 บาทนะครับให้มาชุด3ตัวบนมี596นะครับ969นะครับแล้วก็ชุด2ตัวบนล่างให้มา59 95 69 96นะครับแนวทางหวยไทยนะครับ ตรงโต๊ดบนล่างนะครับงวดนี้นะครับ แนวทางนี้นะครับถ้าใครชอบก็เซฟเก็บไว้ดูนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไปนะครับ บ้านกกอกนะครับที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ให้มางวดวันที่1สิงหาคม2563นี้นะครับ ให้มาชุด2ตัวบนล่างนะครับให้มา56 57 58 06 08 16 18นะครับงวดวันที่1สิงหาคม2563นี้นะครับ ไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไปนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของ อาจารย์สตางค์นะโนรากินะครับให้มา งวดวันที่1สิงหาคม2563นี้ครับมีเลขเด่น2 3 9 5 7 8นะครับมา3ตัวมา2ตัวบนล่างนะครับชุด3ตัวเน้น6 9 3 8 9 3 5 9 8 6 9 7นะครับกัน596นะครับ เน้น96 93 98 97นะครับ เลขท้าย2ตัวล่างนะครับให้มา เน้น23นะครับ23นะครับ28 87นะครับกัน59นะครับ ของเลขของอาจารย์สตางค์นะครับงวดวันที่1สิงหาคม2563นี้นะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของ เลขเด็ดแอดนานานะครับให้มา งวดวันที่1สิงหาคม2563นี้ครับก็ให้มาชุดนะครับล่าง27นะครับแต่ให้กัน72นะครับ2772ของแอดนานานะครับเลขเด็ดงวดนี้นะครับ ถ้าชอบก็เซฟเก็บไว้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของ วิ่งลูด55นะครับออชัวนะครับเลขเด็ดออชัวนะครับให้มา ชุด3ตัวบนมี596นะครับ596ชุด2ตัวบนล่างเน้น2545นะครับ5657แล้วก็8595นะครับของ วิ่งลูด5ของออชัวนะครับ เน้นนะครับวิ่งลูด5นะครับ มานะครับ5มาแน่งวดนี้นะของออชัวนะครับ งวดวันที่1สิงหาคม2563นี้ครับรีบจดนะครับ รีบจดไว้นะครับเลขที่เราชอบนะครับมาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของ เด่นล่างนะครับบุญนำพาวาสนานำส่งเขยเหนือนะครับ เด่นล่างนะครับเด่น3132นะครับเน้น3132ชุดรองมี02 19 20 28นะครับ30 50 58 59นะครับ เด่นล่างของบุญนำพาวาสนานำส่งของเขยเหนือนะครับ เน้น3132นะครับ ถ้าใครชอบก็เซฟเก็บไว้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนั้น ถูกผิดไม่ว่ากันครับวันนี้แอดนำมีแนวทางมาแบ่งปันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะครับ แนวทางของกลุ่มฟ้าใหม่ครับเลขกลุ่มฟ้าใหม่หวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่1สิงหาคมนี้นะครับ ให้มาชุด3ตัวบนหมดเลยนะครับ ให้มา634 734นะครับ934 637 937 639 647 649นะครับ749 769นะครับงวดวันที่1สิงหาคมนี้นะครับ ของแนวทางของกลุ่มฟ้าใหม่นะครับให้มาชุด3ตัวบนหมดเลยนะครับถ้าใครชอบก็เซฟเก็บไว้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันครับนี่เป็นเพียงแนวทางมาแบ่งปันนะครับ มีเลขในใจหรือยังครับถ้ามีแล้วก็ จดไว้นะครับจดไว้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ